ทำบุญอุทิศให้กับคนตาย ต้องทำแบบนี้เขาถึงจะได้รับบุญ การทำบุญนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และสามารถส่งผลทำให้เรามีจิตใจที่สงบขึ้น ซึ่งการทำบุญนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การบริจาคสิ่งของ รวมไปถึงการทำบุญให้กับคนที่เสียชีวิตหรือล่วงลับไปแล้ว บางคนกลับมีคำถามและข้อสงสัยว่า เราจะสามารถทำบุญให้กับคนตายอย่างไร เขาถึงจะได้รับผลบุญ วันนี้ช่องคิดดี ทำดี เลยอยากจะเสนอเคล็ดลับ ทำบุญให้คนตาย อย่างไรให้เขาได้รับผลบุญ และเราเองก็ได้รับผลแห่งการทำบุญและทานนั้นด้วย การทำบุญให้กับคนที่ตายหรือร่วงลับไปแล้ว เชื่อว่าหลายคนอาจจะพอรู้จักกันมาบ้าง แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า ทำไมเราถึงต้องทำบุญไปให้เขา หรือถ้าเราอยากจะทำ เราจะสามารถทำช่องทางไหนได้บ้าง เพื่อที่เขาจะได้รับบุญกุศลที่เราได้ทำไปให้ แน่นอนว่าการที่เราได้ทำบุญให้แก่คนที่ตายหรือร่วงลับไปแล้วนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ส่วนใหญ่นับถือและสืบทอดต่อกันมา เพราะการที่เราได้ทำบุญ ตักบาตร ถวายสังฆทาน รวมถึงการกรวดน้ำ สิ่งนี้จะเปรียบเสมือนว่าเราได้ส่งอานิสงส์ผลบุญนี้ไปให้เขา ทำให้เขาเหล่านั้นหลุดพ้นจากความทุกข์และมีความสุขมากขึ้น สำหรับใครที่อยากจะทำบุญให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำบุญให้เขาเหล่านั้นด้วยวิธีไหนบ้าง แต่ละขั้นตอนมีความสำคัญอย่างไร มาดูกันได้เลยครับ หนึ่ง เรียกชื่อในขณะที่ถวายสังฆทาน ทุกครั้งที่ผู้จัดทำเองไปถวายสังฆทาน ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มักจะต้องเอ่ยนาม ชื่อของท่านนั้นเสมอ ประมาณว่า ขอบุญกุศลที่ลูกได้ถวายสังฆทานในครั้งนี้ ขอให้คุณ พร้อมเอ่ยชื่อผู้ที่ล่วงลับ จงมารับผลบุญที่ลูกอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ แล้วจงส่งผลบุญกลับมาให้ลูก ได้พบกับความสุขความเจริญในชีวิตด้วยเทอญ เพราะผู้ที่จัดทำเชื่อเสมอว่าถ้าเราถวายสังฆทานแล้วนึกถึงชื่อผู้เสียชีวิตไป แล้วเขาก็สามารถได้รับผลบุญที่เราได้อุทิศไปให้ทุกครั้งที่เราทำบุญให้คนที่เสียชีวิตไปแล้วจงบอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจนเพื่อที่เขาจะได้รับผลบุญอย่างเต็มที่นั่นเอง สอง นำอาหารที่เขาชอบใส่บาตรอยู่เสมอตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ผู้จัดทำเคยได้ยินว่าหลังจากที่ผู้ตายได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ วิญญาณยังคงล่องลอยอยู่ที่เกิดเหตุและยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ถ้าเป็นไปได้เราควรหมั่นทำบุญตักบาตรในช่วงนี้ให้บ่อยที่สุด และอาหารที่ใส่บาตรควรเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบและรับประทานบ่อยๆตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็จะทำให้เขาได้รับผลบุญจากการที่เราตักบาตรไปให้เขาอยู่เสมอ สาม ตั้งใจแผ่เมตตา สำหรับบางคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะไปทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ เราอาจจะถือศีลอยู่ที่บ้านและหมั่นแผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆซึ่งเวลาที่เราแผ่เมตตาให้ผู้ที่ล่วงลับ ควรทำด้วยความตั้งใจ และจิตใจอันแน่วแน่ ก็จะทำให้ผลบุญในครั้งนี้สามารถส่งถึงผู้ที่ล่วงลับได้ สี่ ทำบุญเมื่อถึงวันครบรอบ ที่ผู้ตายเสียชีวิต เมื่อถึงวันครบรอบวันตายของผู้ที่เสียชีวิตเราต้องไปทำบังสกุลที่วัด ตรงที่เก็บอัฐิของผู้ล่วงลับไว้พร้อมนิมนต์พระมาทำพิธีให้ แล้วมีการทำบุญถวายปัจจัยต่างๆไปให้ผู้ที่ล่วงลับด้วยเพราะมีความเชื่อว่าถ้าเราหมั่นไปทำบุญให้เขาในช่วงวันที่ครบรอบวันตายจะทำให้เขาได้รับผลบุญมากที่สุดแล้วผลบุญที่เราทำไปนั้นยังส่งผลกลับมาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอีกด้วย ห้า การนิมนต์พระเพื่อเชิญดวงวิญญาณก่อนที่เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขานั้น เราจะต้องทำการนิมนต์พระเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของคนที่ล่วงลับไปแล้วมารับผลบุญพร้อมกับบอกกล่าวให้เขาได้รับรู้ในสิ่งที่เราทำไปให้โดยพระสงฆ์ท่านจะพาเราทำพิธีกรรมและกล่าวบทสวดต่างๆตามขั้นตอนของทางศาสนานั่นเอง หก ถวายเพล ต่อมาเราก็จะทำการถวายเพลแด่พระสงฆ์ โดยขั้นตอนนี้จะมีความเชื่อที่ว่าการที่เราถวายเพลแด่พระสงฆ์สิ่งนี้จะถือได้ว่าผู้ที่ตายไปแล้วนั้นก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญไปด้วย อีกทั้งยังทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมไปด้วย ดังนั้นเมนูที่เรานำมาถวายเพลพระ เราก็อาจจะนำเมนูโปรดของคนที่ตายไปแล้ว มาประกอบเป็นของถวายเพลพระได้เช่นกัน เจ็ด นำชุดขาวไปถวายพระ การที่เรานำชุดสีขาวไปถวายพระ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้คนที่ตายไปแล้วนั้น สิ่งนี้จะช่วยนำพาดวงวิญญาณของเขาได้พบเจอแต่เรื่องที่ดี ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้เสร็จสิ้น ให้เรานำน้ำที่ได้จากการกรวดน้ำไปลดบริเวณต้นไม้ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ตาย ให้เขามารับผลบุญที่เราได้ทำไปให้ ซึ่งเราอาจจะต้องเอ่ยชื่อของคนที่ตายไปแล้ว เพื่อที่เขาจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่เราทำไปให้เขา จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเคล็ดลับทำบุญให้คนตาย อย่างไรให้เขาได้รับผลบุญ ซึ่งการทำบุญให้กับผู้ที่เสียชีวิต ที่สามารถจะทำให้เขาได้รับผลบุญได้นั้น ขึ้นอยู่ที่จิตใจและความตั้งใจในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของเราด้วย และควรหมั่นทำบุญตักบาตรให้ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ประจำ และเราควรมีความคิดดี ทำดี และดำรงชีวิตต่อไปให้มีความสุข ถ้าเราทำได้ บุญกุศลที่เราสร้างก็จะสามารถส่งไปให้ผู้ที่ล่วงลับได้ ผลบุญนั้นยังตอบแทนกลับมา ทำให้ชีวิตของเราทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่าน หากท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อเราจะได้ส่งต่อบุญให้กับญาติสนิทมิตรสหายของเราที่ได้ล่วงลับไป ให้เขาเหล่านั้นได้รับผลบุญต่างๆที่เราได้ทำไปให้อย่างเต็มที่ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้า ผมจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ ช่องคิดดีทำดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ